Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไหนไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Therapy Knight วันนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกัน 3 คนเหมือนเดิม พีพีค่ะ
ปุณค่ะ
แอมค่ะ
เผลอแป๊บๆก็ใกล้สงกรานต์กันแล้วนะคะเนี่ย หลายๆคนก็คงกำลังเตรียมกลับต่างจังหวัดกัน ไปไหว้ผู้ใหญ่กัน ไม่ก็กำลังเตรียมเล่นน้ำกันแน่เลย
ใครที่กำลังเตรียมเล่นน้ำก็อย่าลืมดูแลตัวเอง safe กันเรื่องโควิดด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้พวกเราตามข่าวกันถึงได้รู้ว่ายอดผู้ติดเชื้อขึ้นสูงมากเป็นห่วงสุขภาพทุกคนเลยค่ะ
แต่ใครที่กำลังเตรียมตัวกลับต่างจังหวัด หรือเตรียมไปไหว้ผู้ใหญ่เนี่ย บอกเลยนะคะว่าเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงและมีประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมากแน่เลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เรากลับไปเจอญาติๆผู้ใหญ่เนี่ย คุณผู้ฟังเคยเป็นกันไหมคะ คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าเพราะอะไรล่ะ คือสาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่เข้าใจกัน
ปุณขอตอบปุณขอตอบปุณขอตอบ นั่นมันก็เป็นเพราะช่องว่างระหว่างวัย Generation Gap นั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือหัวข้อของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินหรือว่าได้ประสบปัญหาจากเจ้า Generation Gap กันมาบ้าง ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะคะ
คุณผู้ฟังสามารถพูดคุยหรือแชร์ประสบการณ์ที่พบ แล้วก็เจอจากเจ้า Generation Gap กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ แชร์วิธีแก้ วิธีการปรับตัว หรือถ้าทำอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการระบายค่ะ
และในระหว่างที่คุณผู้ฟังกำลังแชร์ประสบการณ์กันอยู่นะคะ พวกเราก็จะมาทำหน้าที่แชร์สาระน่ารู้เองค่ะ ซึ่งอย่างแรกเบสิกที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่อง Generation Gap คืออะไรกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นได้จากอะไรกันบ้าง
และคำตอบของคำถามแรกว่าเจ้า Generation Gap หรือช่องว่างระหว่างวัยคืออะไรกันแน่ ก็คือเป็นความแตกต่างระหว่างเวลาและบริบทที่เปลี่ยนไปที่เกิดขึ้นจากชุดความคิดความเชื่อจากบริบทเดิมของตนเองที่เรียกว่า pre-perception มาตัดสินหรือว่ามองโลกปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งงงกันนะคะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวพอเจอการยกตัวอย่าง พวกเราเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะถึงบางอ้อร้องอ๋อกันขึ้นมาเลยทันทีค่ะ
และตัวอย่างที่จะมาทำให้นึกภาพออกกันนะคะ ก็คือเวลาที่คนที่อายุมากกว่า เอาบริบทชีวิตของตัวเองในวัยที่อายุเท่ากับเรามาตัดสินว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรดีหรือไม่ดี อะไรที่เหมาะหรือไม่เหมาะ เช่นว่าตอนพ่ออายุเท่าลูก พ่อก็แต่งงานมีลูกแล้วนะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยคุณพ่ออาจจะอายุประมาณ 24-25 ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับสมัยนั้น ที่จะเป็นวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวแล้ว แต่ว่าในรุ่นเราเนี่ยสิ 24-25 คือเพิ่งเรียนจบออกมาไม่นานเองกำลังอยู่ในวัยก่อร่างสร้างตัว จะไปแต่งงานพร้อมมีลูกไหวแบบพ่อก็ค่อนข้างยากกว่า เพราะบริบททางสังคมที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
แต่เพราะบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาจนมันเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ แต่ผู้คนก็ยังเอาบริบททางสังคมในยุคของตัวเองมาตัดสินคนอื่น ก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Generation Gap ขึ้นมาค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนระหว่างยุค Baby Boomer แล้วก็ Gen X ก็ยังไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะคะ แต่พอโลกของเราเปลี่ยน เริ่มมีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า Digitalization หรือการที่อะไรต่างๆเริ่มเป็นดิจิทัลมากกว่า Analog และ globalization คือการที่คนจากทั่วทุกมุมโลกจากทุกสมัยทุกช่วงวัย สามารถพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ เชื่อมต่อกันได้ ก็เลยทำให้แต่ละคนเริ่มเห็น เริ่มเจอเรื่องความต่างของช่วงวัยกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งช่องว่างระหว่างวัยถึงชื่อจะบอกว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับวัยเกี่ยวกับอายุ แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยก็คือเจ้าตัว pre-perception ที่เราเอาบริบทในวัยของตัวเองมาตัดสินคนอื่นที่บริบททางสังคมเปลี่ยนแปลงไปแล้วต่างหากค่ะ ถ้ามี pre-perception มากก็มีโอกาสที่จะไปตัดสินคนอื่นโดยไม่คำนึงถึงบริบททางสังคมของอีกฝ่ายมาก แต่ว่าถ้าเกิดมีน้อยก็จะสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับบริบททางสังคมของเขาและเข้าใจอีกฝ่ายได้มากขึ้น ยอมรับกันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบทสัมภาษณ์ของคุณอาร์ต อภิรัตน์ หวานชเอม Chief Digital Officer ของบริษัท SCG Cement ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด ที่เรียบเรียงโดยเว็บไซต์ Creative Talk Live ด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า Generation Gap คืออะไร และเกิดขึ้นได้ยังไงกันแล้ว ก็ได้เวลาเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันแล้วล่ะค่ะ และสถานที่ที่คนต่างวัยมารวมกันเยอะๆ ก็คงไม่พ้นที่ทำงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเรา Therapy Knight ก็เลยเตรียมสาระน่ารู้ตรงนี้มาแบ่งปันด้วยค่ะ เป็นความรู้ที่เหมาะสำหรับการทำงานมากๆ
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับการไปเยี่ยมผู้ใหญ่ช่วงสงกรานต์ยังไงอะ
จริงๆก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ หรือก็อาจจะเกี่ยว แต่เราก็แค่เอามาเกริ่นตอนต้นให้เข้าเรื่องได้เฉยๆ
ใครบอกทำไมจะไม่เกี่ยว เราก็ต้องรู้รูปแบบความคิดของคนต่างวัยให้ครอบคลุมสิ ไม่งั้นตอนไปไหว้ผู้ใหญ่แล้วเกิดไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาคิดขึ้นมามันจะไม่ดีเอา แถมถ้าเราเข้าใจเขาเวลาที่ไปไหว้เขา รู้ทริคจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะเอาเป็นทริคไปใช้ในการคุยกับผู้ใหญ่กับคนที่มี generation gap ที่ต่างกัน เราก็อาจจะมีเรื่องพูดคุยกับเขาได้มากขึ้นด้วย
แหม ปุณก็แค่แซวเล่น ก็วันนี้ปุณเห็นแตมกระตือรือร้นมากเลย ส่งให้แตมพูดไง
แซวซะเกือบเชื่อไปแล้วนะคะเนี่ย
เพื่อไม่ให้คุณผู้ฟังเราขำกันไปมากกว่านี้นะคะ เรามาเข้าหัวข้อกันเลยดีกว่า นั่นก็คือแนวคิดการแบ่งลักษณะของคนออกตามช่วงปีที่เกิดค่ะ จากการรวบรวมลักษณะของคนที่เกิดขึ้นในแต่ละยุค แล้วก็สรุปออกมาได้ว่าที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยเดียวกัน มักมีลักษณะวิธีคิดและพฤติกรรมที่คล้ายกันค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้นำวิธีการอธิบาย โดยอาจารย์นพพล นพรัตน์ CEO ของ Across Work มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะแตกต่างจากคนที่เกิดคนละยุคสมัย เนื่องจากมีปัจจัยหลายด้าน ตั้งแต่สภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และเทคโนโลยีในแต่ละช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งแนวคิดนี้ก็มีการแบ่งกลุ่มคนเป็น 5 generation ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม traditional หรือกลุ่มที่เกิดขึ้นมาในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2 เป็นยุคที่โลกยังไม่มีวิทยาการหรือองค์ความรู้สมัยใหม่เพียงพอในการแปลงทรัพยากรของโลกออกมาเป็นสินค้าและบริการมากเท่าในยุคหลัง หรือเรียกได้ว่าเป็นยุคที่ผู้คนยึดถือระเบียบแบบแผนสังคมที่ชัดเจน มีธรรมเนียมปฏิบัติที่ส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ค่อยมีการแข่งขันหรือการทำงานที่เร่งรีบมากนักเมื่อเทียบกับปัจจุบันค่ะ
และยุคนี้นะคะถึงจะมีสินค้าและบริการที่ไม่มากเท่ากับยุคหลัง แถมเศรษฐกิจในแต่ละประเทศก็ยังไม่มีการขยายตัวมาก แต่กลับเป็นยุคที่ผู้คนมีความสุขมากที่สุดเลยทีเดียว เพราะคนในสังคมมีค่าครองชีพที่ไม่สูงมาก และในปัจจุบันคนกลุ่มนี้เกือบทั้งหมดก็พ้นช่วงวัยของการทำงานในองค์กรต่างๆไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นช่วงวัยของการแสวงหาความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้ ปล่อยวางหรือว่าปลงไปกับเรื่องราวต่างๆของโลกที่สับสนวุ่นวายได้เกือบหมดแล้ว
ฟังดูแล้วน่าอิจฉารุ่นนี้มากเลยนะคะเนี่ย พวกเรานอกจากจะเกิดมายุคที่ค่าครองชีพแพงแล้ว ยังต้องพยายามพัฒนาความสามารถตัวเอง แถมยังมีคู่แข่งเยอะอีก เพราะยิ่งโควิดมาก็ทำให้คนตกงานเยอะขึ้น ถ้าไม่เก่งจริงก็คงไม่มีบริษัทไหนรับเข้าทำงาน
ฟังแล้วก็เหนื่อยเลยค่ะ แต่ทำไงได้ เราดันเกิดมาในยุคนี้แล้ว เพราะงั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือฮึดสู้ค่ะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็กลับไปฮีลใจตัวเองก่อน จะกอดใครสักคน ช้อปปิ้ง ดูหนังกินข้าว หรืออะไรก็ว่าไป เราต้องสู้และรอดไปด้วยกันนะคะทุกคน
และกลุ่มต่อมานะคะก็คือกลุ่ม Gen B หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Baby Boomer นั่นเอง เป็นกลุ่มที่เกิดช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2 เนื่องจากโลกสูญเสียประชากรเป็นจำนวนมากในสงคราม ทำให้กำลังคนที่เป็นแรงงานในการผลิตสินค้าขาดแคลน ซึ่งการฟื้นฟูประเทศจำเป็นที่จะต้องอาศัยปัจจัยการผลิตที่เป็นแรงงานจำนวนมาก ดังนั้นค่านิยมในสมัยก่อนจึงนิยมให้แต่ละครอบครัวมีลูกเยอะๆเพราะจะได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็เพื่อนหนีจากความยากจนค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ตามมาภายหลังก็คือเมื่อประชากรถูกผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และมากกว่าที่ทรัพยากรมีอยู่ การแข่งขันกันจึงเกิดขึ้นสูงมากกว่ายุคเก่า และเนื่องจากการมีลูกจำนวนมาก ครอบครัวก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากตาม และเศรษฐกิจที่เพิ่งผ่านพ้นช่วงสงคราม ยังอยู่ในช่วงค่อยๆฟื้นตัว ทำให้เด็กที่เกิดขึ้นมาในยุคเบบี้บูมเมอร์มักถูกสอนให้เป็นคนอดทน ขยันทำงาน มีความระมัดระวังสูง และมีนิสัยประหยัดอดออมค่ะ
ซึ่งการที่พวกเขาได้สัมผัสความยากลำบากและความเหนื่อยของครอบครัวในช่วงที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จึงปลูกฝังและถ่ายทอดให้คนยุคนี้ไม่กลัวที่จะต้องทำงานหนัก กลายเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของการต่อสู้ เพื่อเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตนเอง ทั้งธุรกิจที่เกิดขึ้นมาทดแทนธุรกิจที่หายไปในช่วงยุคสงคราม และธุรกิจใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของคนจำนวนมากที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้ค่ะ
เผื่อคุณผู้ฟังบางคนไม่ทราบ แต่สินค้าต่างๆของไทยที่คุ้นหูคุ้นตาคุณผู้ฟัง ก็ถือกำเนิดมาจากฝีมือของกลุ่มคน Gen B ที่ปัจจุบันร่ำรวยเป็นเจ้าสัว เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ และได้ส่งมอบกิจการของตนเองเนี่ยให้กับลูกหลานขึ้นมาดูแล หรือก็คือกลุ่มคน Gen X นั่นเองค่ะ
แล้วก็มาต่อกันที่กลุ่มที่ 3 นะคะ อย่างกลุ่ม Gen X เป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นมาในยุคที่โลกเข้าสู่การพัฒนาแบบก้าวกระโดดในทุกวงการ ซึ่งเป็นมรดกที่ต้องกล่าวขอบคุณคนยุค B ที่ทุ่มเททำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต เพื่อฟื้นฟูโลกที่เสียหายจากภัยสงครามค่ะ
ทำให้เด็กที่เกิดขึ้นมาในยุค Gen X มีความเป็นอยู่ที่สบายขึ้น ว่าง่ายๆก็คือ ถ้าในยุคก่อนเน้นผลิตประชากรโลกขึ้นมาให้ได้มาก เน้นปริมาณ เน้นจำนวน แต่ในยุคนี้เป็นยุคที่หันกลับมาเน้นเรื่องคุณภาพประชากรมากขึ้นค่ะ
ครอบครัวต่างๆ มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการเลี้ยงดูเด็ก เริ่มมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น หรือวิทยุ ทั้งถนนหนทางการเดินทางและการขนส่งสินค้าสะดวกขึ้น เด็กในยุคนี้จึงเริ่มมีวิดีโอเกมเล่น บางบ้านก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้
ยุคนี้เด็กๆจะได้รับการศึกษาภาคบังคับ เริ่มมีการสอบวัดความสามารถของเด็กอย่างจริงจัง เด็กไม่มีภาระต้องหาเลี้ยงครอบครัวเท่าสมัยก่อน จึงให้เวลากับการเรียนได้อย่างเต็มที่ มีจำนวนมากที่เรียนจนจบปริญญาตรี บางคนเรียนปริญญาโทหรือมีโอกาสไปศึกษาที่ต่างประเทศด้วย
แถมหลังเรียนจบก็เตรียมแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานในองค์กรธุรกิจ หรือห้างร้านต่างๆที่เริ่มเกิดขึ้นจากเศรษฐกิจที่ขยายตัว ทำให้บริษัทต้องการแรงงานเข้ามาทำงาน เพื่อรองรับการเจริญเติบโตและรับมือกับงานที่เป็นระบบ เพราะมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น นับตั้งแต่วันนั้นกลุ่ม Gen X จึงกลายเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่รับบทบาทเป็นพนักงาน และผู้บริหารในองค์กรต่างๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ซึ่งลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากคนยุคก่อนที่ไม่มีโอกาสได้เรียน นอกจากนี้ก็ไม่ยึดติดทุ่มเทหรือว่าทำงานหนักเพื่อองค์กรอย่างคน Gen B Gen X เนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าองค์กรมีจำนวนมาก ข้อมูลข่าวสารด้านการทำงานก็เข้าถึงง่ายจากการพัฒนาด้านเทคโนโลยีมากกว่าคนยุคก่อน ก็เลยทำให้มีโอกาสในการหางานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ามากขึ้น
และคนยุคนี้ก็ยังเห็นตัวอย่างของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทำงานหนักมาก จนบางทีก็ไม่มีเวลาดูแลครอบครัวเท่าที่พวกเขาต้องการ หรือไม่มีเวลาสนใจสุขภาพของตนเอง ทำให้พวกเขาหันกลับมาสร้างสมดุลให้กับชีวิตมากขึ้น และมีความยืดหยุ่น ปรับตัวต่อกฎระเบียบมากกว่ายุคก่อน
และเราก็มาถึงกลุ่มที่ 4 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่ม Gen Y หรือบางคนเรียกว่ากลุ่ม Millennium กลุ่มนี้จะใช้ชีวิตในช่วงยุคปีคริสตศักราช 2000 โดยพวกเขาเกิดมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ของโลกในเรื่องของเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เป็นยุคที่การเข้าถึงข้อมูลเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว และมีต้นทุนไม่สูงมากค่ะ
เด็กกลุ่มนี้จะได้รับการดูแลจากครอบครัวอย่างเต็มที่ เพราะพ่อแม่มีการงานที่มั่นคง สามารถให้สิ่งอำนวยความสะดวกแก่ลูกได้อย่างเต็มที่ ให้การศึกษาที่สูงหรือเท่าที่เป็นไปได้ ว่าง่ายๆก็คือเด็ก Gen Y เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความเพียบพร้อม ความสะดวก ความง่าย และข้อจำกัดที่ลดน้อยลงกว่ายุคก่อน
แถมเด็กยุคนี้ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว หรือก็คือสามารถหาข้อมูลมาหักล้างคำสอนของพ่อแม่หรือใครก็ตามได้อย่างทันทีเลยค่ะ
อย่างพวกเรานี่ก็ทำเป็นประจำเลยเนาะ อะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาสอน มันไม่ถูกหรือมันไม่ใช่ความจริง ก็อยากถกกับพวกเขาอะ
ถูก มันก็เลยทำให้ Gen Y เนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจในตนเองสูงมาก และไม่ชอบอยู่ในกฎหรือระเบียบที่เคร่งครัด ไม่ติดกับกรอบใดๆ แถมยังเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นตัวของตัวเองสูง ชอบให้คนอื่นมาเอาใส่ใจเหมือนที่พ่อแม่ดูแลพวกเขา ไม่ชอบทำงานหนัก แต่จะชอบทำงานที่ท้าทายความสามารถ อยากก้าวหน้าเร็วในขณะที่ยังอายุน้อยมากกว่าค่ะ
ส่วนเป้าหมายของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่การเข้าทำงานในบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคง แต่พวกเขาหวังที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเอง ที่สามารถควบคุมได้ ดูแลได้ไม่ยาก และที่สำคัญต้องสร้างความสุขให้กับพวกเขาด้วย
ทำให้เด็ก Gen Y เริ่มมีจำนวนมากขึ้นในองค์กรต่างๆ กลุ่มนี้จะมาพร้อมกับความสามารถที่หลากหลาย สามารถทำอะไรหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน และเมื่อหมดเวลางาน พวกเขาก็อยากกลับไปเล่นฟิตเนส ดูแลสุขภาพ เข้าสังคมสังสรรค์กับเพื่อน อยากมีโลกที่ให้ความสุขกับพวกเขามากกว่าการทำงานค่ะ
พวกเขาจะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำงานดึก หรือการทำงานหนักเพื่อองค์กรแบบถวายชีวิต จะยึดการบรรลุเป้าหมาย ไม่ยึดวิธีการ เพราะฉะนั้นถ้ามีภารกิจที่จะมอบหมายให้พวกเขารับผิดชอบเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ต้องการอะไร เมื่อไหร่ แล้วปล่อยให้พวกเขาเนี่ยหาวิธีการจัดการและจัดสรรเวลาด้วยตนเอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ตกลงกันค่ะ
นอกจากนี้ Gen Y จะไม่ชอบให้ใครมากำหนดเรื่องเวลาทำงาน ว่าต้องเข้า ต้องออก ตอนช่วงกี่โมง หรือกำหนดวิธีการที่บังคับให้พวกเขาใช้ ว่าง่ายๆก็คือแค่คอยเป็นพี่เลี้ยง คอยให้กำลังใจและคอยสนับสนุนให้พวกเขาประสบความสำเร็จในวิถีทางที่พวกเขาได้คิดสร้างสรรค์ออกมาให้ได้มากที่สุดก็ได้แล้วค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายอย่าง Gen Z เป็นกลุ่มที่เติบโตมากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาตั้งแต่จำความได้ อย่างเช่นสมาร์ทโฟน ซึ่งจะต่างจาก Gen Y ที่ถึงจะมีเทคโนโลยีในยุคนั้น แต่ก็ยังสู้ไม่ได้กับยุคนี้ค่ะ ซึ่งในปัจจุบัน Gen Z กำลังกลายเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ ดังนั้นคนในกลุ่ม Gen Z จึงเป็นเจเนอเรชันที่มีความสำคัญ และมีอิทธิพลต่อสังคม เศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างมาก
ชาว Gen Z ส่วนมากมีพ่อแม่เป็นชาว Gen X เป็นอีกเจเนอเรชันที่เกิดมาในยุคโซเชียลและอินเทอร์เน็ต สามารถรับข้อมูลข่าวสารมากมายจากอินเทอร์เน็ตได้ พิจารณาคำพูดและการกระทำของคนในเจเนอเรชันก่อนๆ อย่างเป็นกลางในมุมมองที่กว้าง
นอกจากนี้พวกเขายังต้องการแก้ปัญหาทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นจากคนในเจเนอเรชันก่อนๆ ทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ความไม่เท่าเทียม ประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชน และโควิด-19 โดยการให้ความสำคัญกับตนเอง ครอบครัว และคนรอบตัวอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมร่วมมือกันแก้ปัญหาถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างระหว่างกันค่ะ
และในการทำงานหลังจากนี้นะคะ เมื่อ Baby Boomer และ Gen X เริ่มเกษียณออกไป Gen Y เริ่มกลายเป็นผู้บริหารในองค์กร และ Gen Z ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ก็อาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวัฒนธรรมของแต่ละองค์กร เพราะว่าคนแต่ละยุคแต่ละสมัย คนแต่ละเจเนอเรชันก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน พอคนเปลี่ยนสถานการณ์และวัฒนธรรมก็จะเปลี่ยน ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่เราน่าจะจับตากันเรื่องความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมในแต่ละองค์กรที่เกิดจาก Generation Gap นั่นเองค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทาง Across Work และทาง Workpoint Today ด้วยนะคะ พวกเราได้รับข้อมูลเยอะมากเลยทีเดียว
และในเมื่อการทำงานมีคนเจนใหม่เข้ามา ก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันจากคนต่างวัย ต่างเจเนอเรชันกันมากขึ้น และการที่เราต้องอยู่กับความไม่เข้าใจกัน อันเกิดจากบริบททางสังคมที่แตกต่าง และยังนำเอาค่านิยมของตัวเอง เอา pre-perception ของตนเองมาตัดสินคนอื่น มันมีข้อเสียอะไรบ้างล่ะ และในความแตกต่าง ยังคงมีข้อดีอะไรซ่อนไว้ไหม พวกเราก็เตรียมข้อมูลมาแชร์เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยค่ะ แต่เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนอาจจะนึกถึงข้อเสียก่อน งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ข้อเสียก่อนดีกว่า แล้วค่อยเก็บข้อดีเอาไว้ตบท้ายทีหลัง
ข้อเสียอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้ใครๆก็น่าจะเดาได้เนาะ นั่นก็คือการกระทบกระทั่งกัน การทะเลาะกัน และการผิดใจกันนั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้ไม่ได้มีโอกาสเกิดแค่ในครอบครัวหรือที่ทำงานที่สามารถพบเจอคนต่างวัยกันได้แบบตัวต่อตัว แต่แม้กระทั่งในโลกออนไลน์ในโซเชียลมีเดียก็เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าเราจะไปทะเลาะกับคนไม่รู้จัก อันนี้ก็อาจจะทำให้เราอารมณ์ไม่ดีเฉยๆ แต่ถ้าเราทะเลาะกับคนรู้จัก คนใกล้ชิด คนสนิทขึ้นมา อย่างเช่นการทะเลาะกับครอบครัว อันนี้อาจจะทำให้เราเสียความสัมพันธ์ดีๆไปเลยก็ได้นะคะ
แต่ว่านอกจากจะคนที่วัยต่าง คนที่อายุ คนที่วัยไม่ได้ต่างกันมาก ก็สามารถมีปัญหากันได้เพราะเรื่อง Generation Gap เหมือนกันนะคะ
อย่าเพิ่งงงกันนะคะ อย่าลืมว่าเรื่องช่องว่างระหว่างวัย จริงๆเราไม่ได้เกิดจากอายุ แต่ว่าเกิดจากเรื่อง pre-perception การตัดสินคนอื่นจากบริบทของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าวัยเดียวกัน เขาจะทะเลาะกันเรื่องอะไร
คนเราถึงจะวัยเดียวกัน แต่การที่จะสามารถปรับตัวเข้าหาคนอื่นที่ต่างช่วงวัยก็ยังต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น บางคนที่ปรับตัวได้แล้วเลือกการทำตาม ก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนที่ปรับตัวไม่ได้ และเลือกต่อต้านเป็นต้นค่ะ
และอย่างสุดท้ายนะคะ ข้อเสียของเรื่อง Generation Gap ก็คือนักวิจัยบางคนยังไม่เชื่อค่ะ ว่าช่องว่างระหว่างวัยมันสามารถอธิบายการที่คนต่างวัยจะไม่เข้าใจกันได้จริงๆ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ข้อเสียที่ตัว Generation Gap ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเรา แต่จะเป็นข้อเสียของตัวทฤษฎีตัวแนวคิดเองเลย โดยที่นักวิจัยเชื่อว่ารุ่น เช่น Baby Boomer Gen X Gen Y เนี่ยไม่มีจริงค่ะ และองค์ประกอบรวมถึงบริบททางสังคมต่างๆ ที่สร้างแนวคิดค่านิยมอะไรต่างๆ ให้กับผู้คนก็มีมากกว่าแค่ช่วงวัย แต่ว่ายังคงมีเรื่องฐานะและสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาด้วย ดังนั้นจะมาบอกว่าแค่อายุเท่านี้เลยมีแนวคิดแบบนี้ไม่ได้
ซึ่งพอมีข้อเสียแล้วเรามาดูข้อดีกันบ้างดีกว่า ว่าความต่างของช่วงวัยมีอะไรดีๆให้เราบ้าง
อย่างแรกสุดเลยก็คือ สามารถอธิบายประวัติศาสตร์ได้ค่ะ ก็คือจะมีเหตุผลมีความคิดของคนที่อยู่ในยุคนั้นจริงๆมาอธิบาย และต่อมาก็คือเป็นจุดร่วมให้คนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันเข้าใจกันมากขึ้น เพราะผ่านอะไรในบริบทเดียวกันมานั่นเองค่ะ
และก็ตามมาด้วยการแสดงความแตกต่างของค่านิยมของคนในแต่ละวัย แล้วก็คาดการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งตรงนี้นะคะหมายถึงเวลาที่เราเดาได้ว่าคนกลุ่มนี้น่าจะมีแนวคิดแบบนี้ มันอาจจะดูเหมารวมบ้างในบางครั้ง แต่มันก็สามารถที่จะทำให้ตัวเอง หรือแม้กระทั่งระดับองค์กร สามารถคาดการณ์ปัญหาในอนาคต แล้วก็เตรียมวิธีการรับมือล่วงหน้าสำหรับคนในช่วงวัยต่างๆได้นั่นเองค่ะ
และข้อมูลตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TK Dreammakers ด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ฟังยังไม่จบเท่านี้นะคะ ในเมื่อเราเริ่มมาขนาดนี้แล้วว่าช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยสร้างความขัดแย้งได้ยังไง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ขาดไปไม่ได้เลย
และนั่นก็คือ
วิธีการรับมือกับคนแต่ละวัยนั่นเองค่ะ
สุดปังไปเลยทีนี้รับรองค่ะว่าทริคดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งในระดับครอบครัวไปจนถึงในระดับการทำงานเลยทีเดียว
ดังนั้นเราจะไม่รอช้า แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กับเจนแรกก็คือ Baby Boomer นั่นเอง ซึ่งวิธีการเข้าหา Baby Boomer นะคะ ก็คือควรแสดงความนับถือ รับฟัง และเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาค่ะ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำตามเขาตลอด และห้ามมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเสนอความคิดเห็นของเราไป สิ่งที่ Baby Boomer ต้องการก็คือการที่เรารับฟังเขาก่อน รู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไร ทำมาอย่างไร วิธีเดิมของเขาเป็นอย่างไร ให้เขารู้ว่าเราเข้าใจแล้ว เพียงแต่เรามีวิธีที่เราคิดว่าดีกว่ามาเสนอเขาค่ะ
และเจนต่อมาก็คือ Gen X นั่นเองค่ะ โดยการเข้าหาคน Gen X นั่นจะคนละแนวกับ Baby Boomer เลยค่ะ Baby Boomer เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาต้องรับฟังเขาก่อนใช่ไหมคะ แต่คน Gen X เนี่ยจะกลายเป็น ต้องเร็วเข้าสู้ค่ะ เข้าพอยต์ตรงประเด็นไม่อ้อมค้อม กระชับแต่ไม่หยาบคายนะคะ แต่ก็ต้องไม่ปิดกั้นหรือว่าเป๊ะทุก step มาก ยังคงเหลือช่องว่างอะไรสักอย่างให้คน Gen X เนี่ยยังสามารถมีโอกาสตัดสินใจด้วยตัวเองอยู่บ้างค่ะ
เผลอแป๊บเดียวก็โผล่มาถึง Gen Y แล้วนะคะเนี่ย โดยคน Gen Y การที่จะเข้าหาก็ต้องให้ความรักความใส่ใจค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องการเรื่องความสัมพันธ์มากกว่า 2 ช่วงวัยที่พีพีแล้วก็ปุณยกตัวอย่างมา และนอกจากนั้นคน Gen Y ยังต้องการที่จะได้รับโอกาส หรือว่างานที่มีความสดใหม่ ไม่ซ้ำซากจำเจ เรียกได้ว่าเป็นคน Gen ที่ไม่ใช่แค่เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่ว่าชอบที่จะได้รับแล้วก็ได้เจอสิ่งอะไรใหม่ๆด้วย
และสำหรับเจนต่อไปนะคะ เจนที่เด็กที่สุดที่น่าจะเจอได้ในองค์กรตอนนี้ก็คือ Gen Z ค่ะ ซึ่งเจนนี้วิธีการเข้าหาก็จะคล้ายๆกับ Gen Y นะคะ ก็คือเป็นเจนที่ชอบมากอะไรใหม่ๆที่ท้าทายไม่ซ้ำซากจำเจเนี่ย โดยนอกจากนี้ Gen Z จะเป็นเจนที่ต้องการความยอมรับจากคนรอบข้าง ดังนั้นวิธีเข้าหา Gen Z ก็เลยต้องเกี่ยวกับการให้ความสำคัญกับเขา และไว้ใจให้เขาตัดสินใจในการกระทำต่างๆนั่นเองค่ะ
วัยต่างบริบทประสบการณ์และการมองโลกก็อาจจะต่างกันไปด้วย แต่ไม่ว่ายังไงการอยู่ร่วมกันกับผู้คนที่แตกต่างกับเราก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะคะ
และถึงต่างวัยจะมีวิธีการเข้าหาที่เขาชอบแตกต่างกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆจนไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่ในสังคมนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพียงแค่การอยู่ร่วมกัน การที่นอกจากเราจะเข้าใจตัวเองแล้ว ก็ยังต้องเข้าใจผู้อื่นด้วย จะสามารถช่วยลดปัญหาต่างๆ อย่างการทะเลาะกันโดยใช่เหตุได้นะคะ
และในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากศูนย์บริหารจัดการความเสี่ยงมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็หวังว่าความรู้ในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับวันสงกรานต์วันครอบครัวสไตล์ไทยๆที่จะถึงนี้ และสามารถทำให้คุณผู้ฟังในหลายๆช่วงวัยเข้าใจกันกับคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับคืนนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ได้ในวันอังคารหน้ากับรายการ Therapy Knight เวลา 20:00 นทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz หรือทางแอปพลิเคชัน Joox
และสามารถฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ curadio.chula.ac.th หรือทางเพจ Facebook Therapy Knight ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มตรง แล้วสัปดาห์หน้าพวกเราจะกลับมากับหัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไหนไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา